Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก Roadmap ของ Cardano ตอนนี้วางเป้าหมายแล้วว่า Cardano เมื่อถึงราคา สาม ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สาม ดอลลาร์ ADA Coin เนี่ยจะเข้าสู่ตลาดกระทิงก่อนจะมีการเปิดตัวนะครับ และมีการเปลี่ยนแปลง อี อาร์ ซี ยี่สิบ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ Cardano จะเป็นตลาดกระทิง และราคาจะไปต่ออย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมในตัวคลิปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมตัวข่าวด้วยกันนะครับ โอเคครับ ในตัวข่าวเขาบอกว่า Cardano ดูเหมือนจะมุ่งหน้าสถุสู่สถิติครั้งใหม่นะครับ เนื่องจากการเคลื่อนตัวในขาลงนะครับ กลายเป็นรูปแบบกระทิง รายละเอียดอัตราการแลกเปลี่ยนของ ADA ต่อ ยู เอส ดี นะครับ ลดลงประมาณ สิบหกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณ สองจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ แต่การลดลงของทั้งคู่นะครับ คือคู่เทรดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นหลังจากมีการขยับตัวราคาที่สูงขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ โดยการเพิ่มมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจนถึงระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา ดังนั้นการลดลงล่าสุดนะครับ ทำให้รู้สึกว่า Cardano อยู่ระหว่างการหยุดชั่วคราว หรือว่าราคาเนี่ยมันเกิดการไซด์เวย์นะครับ และลดลงด้วย ก่อนที่มันจะกลับเป็นขาขึ้นในส่วนหนึ่งของการเปรียบเทียบนะครับ ที่เหมือนกับว่าหัวเสือนะครับของเรือเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ ในช่วงขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เกิดจากช่องทางนะครับ ที่ตัวของกราฟเนี่ยนะครับ เปลี่ยนหัวกลับหางเลยนะครับ นั้นเกิดขึ้นจากช่องทางที่ลาดเอียงนะครับ ลงคือแนวโน้มคู่ขนานนะครับ ของสองเส้นที่ห่อหุ้มและมีการเคลื่อนไหวของราคา นอกจากนี้นะครับ การควบรวมกิจการมาพร้อมกับปริมาณที่ลดลง ซึ่งบ่งชี้ถึงการตอบสนองนะครับ จากผู้คนเนี่ยพยายามไล่ซื้อนะครับ ในราคาที่มันร่วงนั่นเอง ตามแนวโน้มขาลง เป็นผลจากรูปร่างที่ปรากฏในธงกระทิง ดังแผนภูมิดังกล่าวด้วย ฉะนั้นกราฟ Cardano ใน สี่ ชั่วโมงที่มีการตั้งค่าธงกระทิงนะครับ ที่มาเนี่ยมาจาก tradingview ดอท คอม นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยแล้วค่าสถานะกระทิงนะครับ จะแจ้งให้ผู้เข้าสู่ตลาดเนี่ยนะครับ ก็ มันจะไปเข้าไปซื้อในจุดต่ำสุดของรูปแบบนะครับ หรือฝ่าวงล้อมเหนือเส้นแนวโน้มบนนะครับ ในการทำเช่นนี้นะครับ ผู้ค้าเนี่ยหรือคนที่เข้าไปซื้อ Cardano เนี่ยจะกำหนดเป้าหมายระดับที่ตั้งไว้ในระยะทางเท่ากับของตัวของเสาธงพอดีนะครับ นั่นคือความสูงของแนวโน้มขาขึ้นที่เกิดขึ้นการก่อตัวของ ธงกระทิงนะครับ ธงของ Cardano ยาวประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด เหรียญ ด้วยเหตุนี้เป้าหมายธงกระทิงของ ADA ต่อ ยู เอส ดี นะครับ คือประมาณ สามจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ หากวัดจากจุดต่ำสุดของรูปแบบที่ สองจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าประมาณ ยี่สิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาณที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ มาจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ X แบบ Exponential นะ ห้าสิบ ต่อ สี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้น ห้าสิบ ต่อ สี่ ชั่วโมงเนี่ย อี เอ็ม เอ นะครับ ที่คลื่นของมันเนี่ย ผู้ค้าหรือคนที่ต้องการเข้าไปซื้อ Cardano ก็แสดงความตั้งใจที่จะถือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ต่อ สี่ ชั่วโมง ไว้เป็นแนวรับชั่วคราว ซึ่งค่อนข้างจะตรวจสอบนะครับ การฝ่าวงล้อมสำหรับ ADA ต่อ ยู เอส ดี หากสามารถลอยเหนือคลื่น อี เอ็ม เอ ที่ ห้าสิบ ต่อ สี่ ชั่วโมงได้ ก็จะทำหน้าที่เข้าสู่ตลาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ จุดบรรจบการสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับของ ADA ต่อ ยู เอส ดี เนี่ยมาจากเส้นแนวโน้มด้านล่าง นะครับในที่ชื่อว่า Ascending Channel นะครับที่แสดงแผนภูมิด้านล่างรูปแบบที่ชี้ว่าราคาเนี่ยกำลังฟื้นตัวครั้งใหญ่ โดยมีเป้าหมาย สู่กำไรที่จะไปแนวต้านนั่นเอง ฉะนั้นกราฟของ Cardano นะครับแสดงแบบช่องจากน้อยไปมากที่มาจาก เน็กนิว ดอท คอม นะครับ การทำเช่นนี้อาจทำให้ ADA เนี่ยบรรลุเป้าหมายธงกระทิงได้ ตามการด้านล่างเป็นปัจจัยพื้นฐานในการตั้งค่าทางเทคนิคนะครับ ที่เป็นตัวทำให้เกิดขึ้นนะครับ อย่างมากเนื่องจากความ ที่ Cardano ถึงจุด จุดที่มันควรจะเป็นอยู่นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันจะ สามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้น ไอ้ Smart Contract เนี่ยที่เรารอคอยอย่าง Cardano นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ สิบสอง กันยาผ่านการอัปเกรด ที่เรียกว่า Alonzo Hard Fork นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดังที่บรรดานักเก็งกำไรคาดหวังไว้ว่าจะสามารถที่ Cardano จะ มีระดับนะครับที่จะขึ้นไปแข่งขันกับ Ethereum ได้ ซึ่ง Ethereum นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มสัญญาณอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเพิ่งต่อสู้กับความแออัดของค่าก๊าซนะครับที่ค่าธรรมเนียมสูงเป็นประวัติการณ์เลย ด้วยเหตุนี้ความต้องการของ ADA นะครับซึ่งเป็นสินทรัพย์ดั้งเดิมของ Cardano จึงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นคุณเชื่อหรือไม่ว่า Cardano จะพลิก เอาชนะ Ethereum หลังจากที่ Ethereum สองจุดศูนย์ ได้ทำงานอย่างสมบูรณ์ คุณเชื่อหรือเปล่าว่า Cardano จะสามารถชนะ Ethereum ได้ ฉะนั้น Cardano นะครับในผู้บริหารระดับสูงหรือ ซี อี โอ เนี่ยนะครับได้การประกาศแผนการเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดผู้ใช้ Ethereum Blockchain อย่าง Francisco นะครับ Landino ผู้จัดการโครงการ ไอ โอ เอช เค นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยพัฒนาอยู่เบื้องหลังนะครับของ Cardano กล่าวว่าพวกเขาจะเปิดตัว Testnet ของเครื่องมือนะครับในการย้ายถิ่น อี อาร์ ซี ยี่สิบ ในสัปดาห์หน้า ที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิของ Cardano ร่วมกับการ confirm การปฏิบัติตามนะครับ เอฟ เอ ที เอฟ และ หก เอ เอ็ม แอล ดี เป็นผลที่ทำให้ผู้ใช้สามารถโอนโทเค็นมาตรฐานของ Ethereum อี อาร์ ซี ยี่สิบ ไปยังบล็อกเชนดั้งเดิมของ Cardano ฉะนั้น Singularity Net นะครับเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มของ Cardano มากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องของ Singular Singularity Net นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือในช่วยการระบบการกระจายอำนาจจะย้ายสู่โทเค็นดั้งเดิมจาก เอ จี ไอ เอ็กซ์ จาก Ethereum ไปยัง Cardano ได้นะครับ ในระหว่างงานนะครับทางชาวฮอว์กินสันผู้ก่อตั้ง Cardano ยังกล่าวอีกว่าบริษัทมากกว่าร้อยแห่งกำลังวางแผนที่จะย้ายไปที่ Cardano ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มุมมองกลับกันนะครับ หากว่ายังเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความพยายามของ Cardano ในการได้รับความที่หน่วยงานต่างๆกำกับดูแลทางการเงิน แม้ว่าจะสนับสนุน Cardano เองนะครับ แล้วก็บล็อกเชนในสถานะที่มันเป็น DeFi นั่นเอง ถ้ากล่าวก็คือว่ามูลนิธิของ Cardano จะร่วมกับการ confirm ว่าซึ่งเป็นบริษัทบล็อกเชนที่มีความเพิ่มพยายามในการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ ในเรื่องของการฟอกเงินนะครับ และการที่ทำให้เงินเนี่ยกลายเป็นเงินสีขาวนะครับ คือมีการตรวจสอบการทุจริตทางการเงินได้ Cardano จะเป็น Financial Action Task นะครับ Force นะครับ ซึ่งทำให้ไอ้พวก West นะครับ Crypto Rating นะครับ เป็นหน่วยงานที่จัดอันดับสำหรับ Cryptocurrency เตือนว่าการตัดสินใจของ Cardano จะทำให้เครือข่ายของตนนะครับ จะเกิดขึ้นใน สี่ ประเด็นทั้งหมด คือการสร้างเรื่องของการเงินและเศรษฐกิจใหม่นะครับ หมายถึงว่ามีจะมี business model ใหม่ๆ เข้ามานะครับ โดยปราศจากการควบคุมและการที่มีตัวกลางนะครับ ในการควบคุม เขาเรียกว่าระบบเศรษฐกิจนั่นเอง หรือที่เราเรียกว่า DeFi ฉะนั้นเรามาสรุปในสุดท้ายนะครับ สี่ ประเด็นที่ Cardano เนี่ยจะไปถึงตลาดกระทิงได้ อย่างแรกนะครับคือการอัปเกรด Alonzo Hard Fork นะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ Cardano เนี่ยมีทั้ง Smart Contract นะครับแล้วก็มีระบบของตัวเองนะครับที่ จะกลายเป็น เขาเรียกว่าระบบนิเวศนะครับที่คนเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาใช้ธุรกรรมของ Cardano มากขึ้น Cardano ก็จะมีเงินนะครับหรือกระแสเงินสดมหาศาลเข้ามามากขึ้น ยิ่ง มีสินทรัพย์นะครับแล้วเงินสดเข้ามามากขึ้น อันนี้เป็นความน่าเชื่อถือของบริษัทเลยนะครับและ Cardano เหรียญที่ท่านครอบครองอยู่ก็จะพุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นกัน และอย่างที่สองนะครับเรื่องของ Singularity เอ็น เอฟ นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ราคาของ Cardano อัพขึ้นไปอีกนะครับก็อย่าลืมว่าพวกงานศิลปะงานอะไรต่างๆเนี่ยของ Cardano เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่างานศิลปะเนี่ยเป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของ พวกราคาฟุ่มเฟือยนะครับคนจะเข้ามาประมูลเข้ามาซื้อเข้ามาขายเนี่ยนะครับก็เป็นเงินมหาศาลเหมือนกัน อันนี้จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ราคา Cardano จะเข้าสู่ตลาดกระทิงนะครับซึ่งผมบอกนะถ้า ไออุตสาหกรรม เนฟ อะถ้า Cardano ทำสำเร็จนะครับราคาจะอัพขึ้นไปอีกแบบทวีคูณเลยนะครับไม่ใช่บวกนะ ในส่วนที่สามนะครับแพลตฟอร์ม DeFi หรือ DApp ในส่วนนี้นะครับ Cardano เนี่ย จะได้เปรียบ นะครับจะได้เปรียบมากขึ้นในเชิง ธุรกิจ นะครับ DApp เนี่ยจะดึงดูดนะครับเหล่าบริษัทต่างๆนะครับ ก็แม้แต่กระดาน Exchange ต่างๆที่จะเข้าไปใช้เครือข่ายของ Cardano มากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่สามและเหตุผลที่สี่คือ Partner นะครับซึ่ง ทางชาวเนี่ยพูดเอาไว้นะว่ามีถึง Partner ถึงร้อยแห่งนะครับก็ไม่รู้ว่ากาวหรือไม่กาวนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าไอการอัปเกรดครั้งนี้มันสำเร็จนะครับ ฉะนั้น ไอเรื่องของ จำนวนเงินหรือจำนวนเม็ดเงินหรือจำนวน partner ก็คงไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป นะครับฉะนั้น Cardano จะเข้าสู่ตลาดกระทิงได้นะครับก็ต้องมีอยู่สี่ปัจจัยด้วยกันนะครับที่ผมพูดเอาไว้ท้ายคลิปเนื่องจากว่าในระยะกลางนะครับเราก็ว่าไปตามข่าวก่อน ฉะนั้น Cardano จะไปแน่นอนนะครับจะ moon ไปด้วยกันนะครับ Cardano จะถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมเหมือนกันเราก็ต้องมาดูนะครับวันที่หนึ่งกันยายน ทางชาวเนี่ยจะออกพี่แกจะออกมารายงานยังไงบ้างนะครับหวังว่าไม่มีการเลื่อนนะนะครับก็มีแฟนคลับของผมหลายคนนะเขาบอกว่าเป็นไปได้นะครับว่าจะเลื่อนแต่สำหรับผมเนี่ยต้องดูนะวันที่หนึ่งกันยายนชาวออกมาสรุปยังไงนะครับเพราะว่า Cardano ก็เตรียมแล้วล่ะนะครับนักลงทุนเอาเงินจำนวนถึง หกจุดสี่ ล้านเลยนะครับเข้ามาในระบบนิเวศ ฉะนั้นราคาไปแน่นะครับแต่ว่าราคาตอนนี้มันจะค่อยๆเป็นทีละ step step ไปนะครับพุ่งขึ้นอย่างมี pattern รูปแบบนะครับแบบค่าเป็นบวกนะครับค่อยๆเพิ่มแต่เมื่อ Business Model มันขยายเมื่อไหร่นะครับ partner มันมีมากขึ้นเท่าไหร่กระแสเงินสดหรือสินทรัพย์ของมันมีมามากขึ้นเท่าไหร่ Cardano ก็จะราคา พุ่งแบบหยุดไม่อยู่เลยนะครับ และใครเชื่อไหมว่านะครับว่า Cardano นะครับในการอัปเกรด Alonzo Hard Fork ราคาจะไปถึง ห้า ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็นั่งมานั่งลุ้นกันนะครับจะ สาม ดอลลาร์แล้วและถ้าเกิด สาม ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับ Cardano จะเข้าสู่ตลาดกระทิงทันที ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าเกิดท่านเชื่อว่า ห้า ดอลลาร์ได้ก่อนในช่วง Alonzo Hard Fork กดหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้กดสองแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับใน Line กลุ่มก็ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็เข้าไปได้นะครับพูดคุยวางแผนเปิดมุมมองในการลงทุนด้วยกันนะครับแล้วเราก็หวังว่า ช่องทางพวกนี้นะครับจะช่วยให้ท่านเนี่ยช่วยในการลงทุนตัดสินใจอย่างถูกต้องนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจที่เดียวนะครับอย่าทักที่ YouTube นะครับผมมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเยอะมากคนบางทีคอมเมนต์เข้ามาเป็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คอมเมนต์นะครับก็ถ้าไม่ได้ตอบก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ และเราขอบคุณสำหรับสามสปอนเซอร์หลักด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Onson Copycat นะครับแล้วก็ Signal โดยเฉพาะ Signal นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่หรือเป็นกลุ่มที่ช่วยนะครับใครชอบเล่นระยะสั้นตลาด spot ตลาด future สามารถเข้าไปได้เลยยังฟรีอยู่นะครับช่วงนี้ เข้าไปนะครับใช้บริการได้นะครับเพื่อจะทำให้การเข้าซื้อจุดซื้อจุดขายเนี่ยมันคุ้มทุนมากที่สุดแต่สำหรับวันนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าการที่ ท่านนะครับ จะเชียร์ Cardano ไปด้วยกันนะครับ เราก็หวังว่า Cardano หรือ ADA Coin จะ go to the moon นะครับและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ